ทางเดินลอยฟ้า สกายวอล์กราชวิถี ยกระดับการสัญจรขับเคลื่อนกรุงเทพมหานคร ให้เป็นเมืองเดินได้ เดินดี และน่าเดิน อีกทั้งยังเป็นการเชื่อมต่อโรงพยาบาล ขับเคลื่อนย่านโยธีราชวิถี โครงการนี้จะมีรายละเอียดเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยครับ
MISARA MISARA.
พื้นที่แนวถนนราชวิถี ที่ยาวกว่า หนึ่งพันสามร้อย เมตร เป็นพื้นที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร เนื่องจากเป็นที่ตั้งของหน่วยงานด้านสาธารณสุขหลายแห่ง เช่น โรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี สถาบันโรคผิวหนัง และโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน เป็นต้นครับ อีกทั้งยังเชื่อมต่อไปยังโรงพยาบาลรามาธิบดีได้อีกด้วย นอกจากนี้ถนนราชวิถียังอยู่ใกล้กับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ทำให้เป็นย่านที่มีประชาชนสัญจรใช้ทางเป็นจำนวนมากครับ แต่เนื่องจากทางเท้าตามแนวถนนราชวิถีเดิมมีขนาดแคบที่มีความกว้างเพียง หนึ่งถึงสาม เมตรเท่านั้นครับ ทำให้ประชาชนโดยเฉพาะผู้ป่วยที่มาใช้บริการโรงพยาบาล เดินทางสัญจรได้ไม่สะดวกเท่าที่ควร จึงเป็นสาเหตุให้กรุงเทพมหานครมีแนวความคิดที่จะสร้างสกายวอล์กราชวิถีนี้ขึ้นมา เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ มีการจัดทำสำรวจรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน และผู้ประกอบการในพื้นที่ เพื่อออกแบบทางเดินสกายวอล์กราชวิถี ให้ตอบโจทย์การสัญจรต่อประชาชนให้มากที่สุดครับ โดยผลสำรวจ สาม อันดับแนวคิดที่ประชาชนให้ความสำคัญมากที่สุดคือ หนึ่ง มีความปลอดภัยในการใช้ทาง สอง ไร้สิ่งกีดขวาง และ สาม มีร่มเงา กรุงเทพมหานครจึงใช้ สาม แนวคิดนี้เป็นคุณสมบัติหลักในการออกแบบสกายวอล์กราชวิถี โดยมีหลักการออกแบบคือ สะดวก ไม่เกะกะ รองรับผู้ป่วย และเชื่อมโยงขนส่งครับ คุณสมบัติข้อแรกของการออกแบบคือ สะดวกสำหรับทุกคน สกายวอล์กราชวิถี ถูกออกแบบมาเพื่อการสัญจรที่สะดวกสบายสำหรับทุกคนอย่างเท่าเทียม ทั้งผู้ป่วย ผู้สูงอายุ ผู้มีข้อจำกัดในการเคลื่อนที่ บุคลากร และประชาชนทั่วไปครับ คุณสมบัติข้อที่สองคือ ไม่กีดขวางทางเท้า เสาของสกายวอล์กราชวิถีเกือบทั้งหมด จะอยู่นอกทางเท้าเดิม หรือจะเข้าไปอยู่ภายในพื้นที่ส่วนบุคคล เพื่อไม่ให้กีดขวางทางเท้าเดิมที่ค่อนข้างแคบอยู่แล้วครับ โดยเป็นการขอความร่วมมือและขอใช้พื้นที่เพื่อก่อสร้างเสาของสกายวอล์กราชวิถี ให้อยู่ภายในแนวรั้วของหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานเอกชนครับ โดยมีหน่วยงานที่ให้ความร่วมมือให้ใช้พื้นที่จำนวน สิบสอง หน่วยงานด้วยกันครับ สกายวอล์กราชวิถียังมาพร้อมกับงานออกแบบที่ไม่เทอะทะ รักษาความโปร่งและโล่งของแนวถนน และยังเป็นทางเท้าที่มีหลังคา หรือ Cover Walkway ป้องกันเวลาฝนตก และป้องกันความร้อนจากแสงแดดได้อีกด้วยครับ คุณสมบัติข้อที่สามคือ สกายวอล์กราชวิถี กว้าง สี่ เมตร สกายวอล์กราชวิถี ถูกออกแบบให้มีความกว้าง สี่ เมตร ทำให้สะดวกสบายในการที่จะใช้เส้นทางในการเดินทางสัญจรครับ และพร้อมกันนี้ก็ยังเพียงพอที่จะให้รถพยาบาลขนาดเล็ก สามารถวิ่งบนสกายวอล์กราชวิถีนี้ได้ ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินที่ต้องมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยระหว่างตึก หรือระหว่างโรงพยาบาลครับ และคุณสมบัติข้อที่สี่ข้อสุดท้ายคือ เชื่อมโยงระบบขนส่งมวลชน สกายวอล์กราชวิถีถูกออกแบบให้เป็นเครือข่ายทางเท้าที่เชื่อมโยงกับระบบขนส่งมวลชนอย่าง บี ที เอส อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ จุดรอรถเมล์ จุดรอวินมอเตอร์ไซค์ สถานพยาบาล และโรงเรียนการแพทย์กว่า สิบสอง หน่วยงานครับ พื้นที่โครงการก่อสร้าง อยู่บริเวณถนนราชวิถี ช่วงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิถึงแยกตึกชัย รวมระยะทางทั้งสิ้น หนึ่งจุดสามสี่หนึ่ง กิโลเมตร โดยแบ่งได้เป็นสองช่วงคือ ช่วงที่หนึ่ง คือช่วงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิถึงแยกตึกชัย เชื่อมทางเดินลอยฟ้าโรงพยาบาลรามาธิบดี มีระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตร และช่วงที่สอง ช่วงเกาะราชวิถีและเกาะพหลโยธิน มีระยะทาง สามร้อยสี่สิบเอ็ด เมตร สิ่งที่จะได้เห็นเพิ่มในอนาคตคือ กรุงเทพมหานครมีแผนที่จะสำรวจความต้องการของประชาชน เพื่อพัฒนาจุดรับคนหรือฟีดเดอร์ เพิ่มเติมที่บริเวณถนนโยธี โดยเชื่อมโยงถนนราชวิถีและถนนโยธีเข้าด้วยกัน เพื่อส่งเสริมย่านนวัตกรรมการแพทย์ที่ใหญ่ที่สุดของกรุงเทพมหานคร โดยกรุงเทพมหานครมีความตั้งใจที่จะพัฒนาย่าน Medical Hub ของกรุงเทพมหานคร ให้สามารถดึงดูดประชาชนทั้งในและต่างประเทศให้ได้มากยิ่งขึ้นครับ ทั้งนี้โครงการจะเริ่มสัญญาก่อสร้างได้ตั้งแต่เดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จได้ในเดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างประมาณ สามร้อยหกสิบ วัน โดยมีสำนักการโยธาเป็นหน่วยงานหลักในการก่อสร้าง ใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้น สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทครับ อดใจรอกันอีกแค่หนึ่งปีเท่านั้น กรุงเทพมหานครจะมีสกายวอล์กใหม่ เพื่ออำนวยความสะดวกสบายให้กับประชาชนในการเดินทางสัญจรครับ